ไม่เล่นอะไรอีกแล้ว
ครับ
แค่นั้นเอง
ยังไงครับ
ว่ารายชื่อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
เห็นว่า
คือจะแค่สมัยนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ หรือว่าจะลาออกก่อนถึงเวลา
นายกครับมีประชาชนเขาถามว่าแล้วจะลาออกไปเลี้ยงหลานเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
ไม่ว่ากันครับ
ไม่เอาแล้ว ผมไม่เล่นการเมืองแล้ว ผมจะไปเลี้ยงหลาน นักข่าวถามแล้วท่านจะลาออกไหม ขอคิดดูก่อน มึงไม่เขินเหรอวะถามจริง เวลามึงเดินออกไปเจอชาวบ้านอ่ะมึงไม่เขินเหรอวะไอ้ไปยกมือไหว้อนุทินไหว้แม่ง 4-5 รอบ คนที่มึงต้องขอโทษคือชาวบ้านไอ้ มึงต้องขอโทษชาวบ้านไม่ใช่มึงยกมือไหว้ขอโทษอนุทินอนุทินมันเป็นพ่อมึงเหรอ ตลกไอ้เหี้ย ไปยกมือไหว้ 4-5 รอบมึงต้องยกมือไหว้ชาวบ้านมึงต้องขอโทษพวกเขา ประเทศเรามีนักการเมืองแบบสมบัติผัดทั้งนั้นแหละ มึงจะเลือกตั้งกี่ครั้งนะกูบอกเลยมึงก็ได้หน้าเดิมๆ ดูเด็ ล่าสุดเนี่ย ไอ้พวกที่แม่งไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ตอนเนี้ยจะกลับรูเดิมกันหมดแล้วนะไอ้ตอนที่มาเนี่ยโอ้โห มาเพราะอุดมการณ์มาเพราะอุดมการณ์อยากจะสร้างบ้านเมืองนู่นนี่กูจำได้ว่าพวกมึงเนี่ยอยู่มา 2-3 รัฐบาลแล้วนะ กูไม่เห็นประเทศนี้จะดีขึ้นเลย เนี่ยท็อปศิลปะอาชาเนี่ยกูเห็นอยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะ อะไรไอ้อีกคนนึงอะไรนะไอ้ที่เป็นรัฐมนตรีอ่ะที่อยู่ชลบุรีอ่ะกูก็เห็นมาอยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะตั้งแต่ลุงตู่ตั้งแต่อะไรนะ ขอประทานโทษที ทำเพื่อประเทศชาติมึงทำมาตั้งหลายปีแล้วกูไม่เห็นประเทศชาติจะดีขึ้นเลยกูไม่เห็นจะดีขึ้นเลย มึงช่วยบอกกูทีทำกี่โมง แหมยอมยุบพรรคตัวเองมาอยู่พรรคเขากะว่างานนี้นะมึงภูมิใจไทยมาพรรคส้มมึงสะเทือนแน่มึงสะเทือนแน่กู เป็นไงล่ะไอสัตว์บริหารเนี่ยหาดใหญ่7 วันฝันสลายเดี๋ยวกลับไปอยู่รูเดิมกันหมดอ่ะมึงเคยดูเด็ นักการเมืองไทยแม่งกูจะบอกให้แขกขายผ้าแขกขายถั่ว สู้ไม่ได้อ่ะกูบอกเลย เนี่ยของจริงไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรฉะนั้นคืออย่ามาบอกว่าประเทศเราจะเป็นยังไงต่อ ก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบที่เห็น ใช่เป็นนักการเมืองนี้ต้องด้านแล้วมึงต้องด้านกว่าด้วยนะ ไม่เห็นเหรอ นายกแป้นอ่ะ นายกเทศมนตรีอ่ะหาดใหญ่อ่ะเขาก็ชัดเจนนะ ไม่เอาแล้ว ผมไม่เล่นการเมืองแล้วผมจะไปเลี้ยงหลาน นักข่าวถามแล้วท่านจะลาออกไหม ขอคิดดูก่อน อ้าวไอสัตว์ก็ไม่ได้การเมืองแล้วไม่ใช่เหรอก็เลิกไปดิ ลาออกไอ้เหี้ย มึงทำความชิบหายเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเป็นกูไม่หน้าด้านนะ กูไม่กล้าด้านแบบหน้าด้านอยู่นะกูจะบอกให้นะ กูอายมึงไม่เขินเหรอวะถามจริง เวลามึงเดินออกไปเจอชาวบ้านอ่ะมึงไม่เขินเหรอวะ ไอ้เหี้ยไปยกมือไหว้อนุทินไหว้แม่ง 4-5 รอบ คนที่มึงต้องขอโทษคือชาวบ้านไอ้เหี้ย มึงต้องขอโทษชาวบ้าน ไม่ใช่มึงยกมือไหว้ขอโทษอนุทินอนุทินมันเป็นพ่อมึงเหรอ ตลกไอ้เหี้ย ไปยกมือไหว้ 4-5 รอบ มึงต้องยกมือไหว้ชาวบ้านมึงต้องขอโทษพวกเขาไอ้ห่า ผมต้องงดออกเสียงแต่ผมไม่ใช้มือเขียนผมจะส้นตีนหนีบปากกาแล้วเอาไปกาบนเนี่ย ในคูหากูส้นตีนหนีบปากกาเนี่ยกาใช้มือกูไม่กล้าไอ้เหี้ยใช้ส้นตีนน่ะหนีบ กูไม่ยอม ไม่ยอมให้คนพวกนี้เป็นแบบเนี้ยกูรับไม่ได้ว่ะ โอ้โห ยกมือไหว้ 4-5 รอบอะไหว้ขอโทษอนุทินมึงต้องไหว้ชาวบ้านไอ้เหี้ย มันตลกไปแล้วไอ้เหี้ยมึงบ้าบอคอแตกกันมึงใช้ชีวิตกันยังไงวะไอ้เหี้ย กูโคตรงงเลย มึงใช้ชีวิตยังไงวะ แล้วตอนนี้นะหายตัวอีกแล้ว หายตัวอีกแล้วหาไม่เจออีกแล้ว คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของการสูญเสียนะเว้ย คนที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแม่งมึงจะเริ่มต้นยังไงบ้านผมน้ำท่วมเนี่ยกูไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ บ้านผมเนี่ยน้ำท่วมมา3 เดือน นะเลนน่ะแม่งขึ้นมาตรงเทอร์เลสผมเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์เนี้ยผมลูกน้องผมอ่ะเจ้าน้องชายผมอ่ะช่วยกันล้างเนี่ยกว่าจะกลับคืนมาแบบเนี้ย กูถามว่ากูยังทำใจไม่ได้เลยกูยังโคตรเหนื่อย และคนที่หาดใหญ่แม่งจะไม่เหนื่อยกว่ากูเหรอวะ นี่กว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย โคตรเหนื่อยนะเว้ยพี่ กว่าน้ำแม่งจะลด3 เดือนกว่าจะกลับบ้านกลับคืนมาสภาพเดิมแล้วคนที่หาดใหญ่อ่ะแม่งหนักกว่ากูเป็น100 เท่าอ่ะ กว่ากูจะทำใจในการล้างบ้านได้นะกูแม่งมองซ้ายมองขวาเอาไงดีวะ เสียเท่าไหร่เสียไป คิดแบบนี้เลย แล้วหาดใหญ่อ่ะ น้ำแม่งท่วมยันชั้น2เพดานอย่างเงี้ย ชดเชยเบื้องต้น 9,000 ให้เวลา3 วันเอาเอกสารมายื่นพ่อมึงไง บ้าไอ้เหี้ยมึงไม่มีสิทธิ์ด้วย มึงเช็คทะเบียนราษฎร์ได้นี่บ้านหลังนี้ ใครเป็นเจ้าบ้านนู่นนี่นั่นมึงเช็คได้หมดแหละเพราะเวลามึงไปเก็บภาษีอ่ะ หรือเวลามึงไปเก็บค่าไฟค่าน้ำมึงก็รู้ดิไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะเก่ง รู้เก่งอีดอก แต่ถึงเวลาจะชดเชยเขามึงไม่ใช่เงินมึงไอ้เหี้ยเงินภาษีพวกกูนี่ เอกสารแม่งจมหมดอ่ะมึงจะเอาที่ไหนอ่ะมึงจะบ้าเหรอ ไม่ต้องมาเนี่ยมันกำลังจะทำเฟส2คนละครึ่งไม่ต้องเลยไอ้สัตว์กูคนหนึ่งกูไม่เอา เฟสแรกกูก็ไม่ทันเฟสนี้กูได้ 4,000 กูไม่เอามึงเอาไปช่วยชาวใต้เลยกูไม่เอาหรอกกูไม่อยากได้ แล้วกูเชื่อว่ามีคนเป็นล้านๆคนคิดเหมือนกู เอาไปช่วยพวกเขา ไปเยียวยาพวกเขา ให้เขากลับมาไวที่สุดไม่ใช่มึงแม่ง มึงสั่งแต่ข้าราชการแม่งไม่ทำอย่างเงี้ยมึงบ้าหรือเปล่า มึงจะไปลำบากแต่พวกมึงไงไอ้พวกข้าราชการทั้งหลายอ่ะ ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่งหน้าทั้งวันอีดอก บ่าย 3:30กลับ20 กว่าเงินออกแล้ว20 กว่าเงินออกแล้วจ้า มึงไม่ได้เดือดร้อนเหมือนพวกเขาที่เขาลงทุนเนี่ยเขาเสียหาย500,000 600,000เป็นล้านอย่างเงี้ย เขาเสียหายกันหมดอ่ะมึงถึงเวลาใกล้สิ้นเดือนเงินออกไงข้าราชการไง24 25เงินออกแล้ว แล้วเวลาพูดกับพวกกูอ่ะนะไอ้พวกเขตทั้งหลายอ่ะไอ้สัตว์ใช้ปากพูดไม่ใช่เอาตีนพูดไอ้เหี้ยพูดจาหมาไม่แดกไอ้สัตว์ กูด่ามาหลายคนแล้วนะ เวลากูไปเขตเงี้ย พูดจากูไม่ดีกูถามเลยทะเลาะกับผัวมาเหรอ กูรู้ว่าเหนื่อยแต่คำถามคือไอ้เหี้ยกูก็มาเพราะว่า ถ้าเกิดกูสามารถทำเองที่บ้านได้นะเอกสารพวกเหี้ยเนี่ยกูไม่มาหรอก ใครไม่อยากเสียเวลาเติมน้ำมันขับรถมาไอ้เหี้ยไม่มีหรอกให้กูทำเองที่บ้านไหมล่ะให้กูถ่ายรูปทำบัตรประชาชนเองไหมล่ะจะได้ไม่ต้องมีพวกมึงไง แต่ถามจริงทำได้หรือเปล่าวะทำอย่างที่พูดได้หรือเปล่าจะให้โอนเข้าบัญชีตรงทำได้หรือเปล่ากูเห็นทุกอย่างจัดเตรียมไว้หมดเลยดีมากเลยกูเพิ่งดูคลิปเนี่ยชาวบ้านบอกว่าให้เวลา3 วันในการมายื่นมันจะไปเอาเอกสารไหนมายื่นน่ะ คนไม่เป็นแสน เขตบางพลัดพูดเพราะค่ะดีใจด้วยดีใจคนเขตบางพลัด คือคนดีๆมันก็มีเยอะแหละไม่ใช่ว่าข้าราชการแต่ละคนไม่ดีนะ กูอะแม่งเห็นแล้วแบบ ตำรวจอีกตัวหนึ่งนะไอ้สัตว์ไอ้พวกตำรวจอีกตัวนะ ไอ้พวกที่แม่ง เวลาที่จะรับ ร้องเรียนจะรับเหี้ยทีโอ้โห ท่าเยอะ เอาป้ายออกไปเลยนะที่ชอบเขียนป้ายหน้าสถานีตำรวจอะ โรงพักเพื่อประชาชนเหรออีดอกอยู่บนรถล็อกล้อขอแล้วยกมือไหว้แล้ว ไม่ยอม ไม่มีใครอยากทำผิดมึงเชื่อกูเหอะ ไม่มีใครอยากทำผิด มึงเชื่อกู เพราะมันรู้ว่าถ้ามันทำผิดแล้วมันต้องเสียตังค์ไม่มีใครอยากทำผิดมึงเชื่อเหอะ มันต้องมีเหตุและผลเนี่ยฮะ เข้าใจป่ะ บางครั้งเขาลงไปเอาของแค่แบบไม่ถึง2 นาทีอะมึงให้เขาเหอะจริงๆที่อย่างเงี้ยเป๊ะ กับพวกกูเป๊ะจังเลยกับพวกกูนี่ไม่ได้เลยกระดิกนิดเดียวก็เสียตังค์แต่ทีไอ้พวกที่แม่งมีอิทธิพลลูกนักการเมืองลูกตำรวจด้วยกันนู่นนี่นั่นไอ้สัตว์ทำเป็นมองไม่เห็นเสือกจำหน้าพวกแม่งได้ไง เนี่ยไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เราแม่งไม่โลกสวยนะเว้ยเราอยู่ในสังคมเดียวกันนะ เราต้องโลกสวยไม่ได้นะเว้ย อะไรที่แม่งไม่ดีแม่งมันวิพากษ์วิจารณ์ได้ผมไม่ได้ด่านะ มันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานจริงๆอะไรที่มันพูดแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมกูพูดหมดแหละกูไม่สนหรอก